สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ มากินข้าวน้ำกันพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวไก่ เดี๋ยวมากินข้าวอยู่
เอาเป้านะ
หนองจอก
เฮ้ยพูดแค่แน่
ของถูกด้วยกับข้าว
กระบาดกำพุงกระบาดเอาเดี๋ยวพี่น้องให้ท้ายคิดให้ใจแล้วครับว่า ตอนนี้อยู่หนองจอกลาดกระบัง พี่น้องให้ท้ายว่า กับข้าว
ช่วยแน่
มันติดแพงหาดใด
พ่อ
ไปให้เบิ่งด้วยครับ
ขอไหล
อันนี้เท่าไหร่
สามสิบ
ตำถั่ว สามสิบใช่ไหม ตำถั่ว
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าบาท
ตำถั่วยี่สิบห้า
ทิชชู่มาให้กดไหม
ส้มตำ
ยี่สิบ
ส้มตำยี่สิบไก่ทอดชิ้นละ
ยี่สิบ สิบห้า
สิบห้าบาทตอนบางใหญ่ไปเลย
เท่าไหร่สิบห้าบาทได้ยังไงครับข้าวกล่องเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
พร้อมไข่ดาว
อืม กล่องไข่ดาวครับโอ้ถือเรื่องเนาะ
ไก่น่องละสิบบาท
ทางห้างบ่ได้เลยสิบบาท
ปลาดุกไม่ทันเขาเขาจอง
อืม
เขาโทรลงไปจองกันเนาะกับข้าวเนาะ ตำตำใส่ถุงไว้
เออ
ใส่ยูสวยนะใส่รถ
เต้าอ่อนตัวได้ล้างให้เรา
ในล่างก็ยังมันจีบแล้ว
อร่อยไหมลูกข้าวผัดแซ่บบ่ ข้าวกล้องแซ่บบ่
จับเลย
ได้ข้าวผัด
จับเลย มาบอกเขานะว่าบ่เอาเผ็ดอีหลากินบ่ได้
บ่หูเลย
มันจ้าง
กับเขาวถือว่าถืออยู่ครับ
ตั้งเอง
อยู่ไอ้มันอยู่ใกล้ๆเขาจะเขาจะวางอะไรก็
ทางเฮาทางเฮากระเพาะขยะ คือ
เขาจะวางอะไรก็ไม่ค่าวางเลย
เขาบอกว่า แถวนี้มีแต่นักศึกษาเลยไม่ขายให้แพงไม่ได้
อืม
นักศึกษาไม่มีรายได้เขาควบคุมด้วย ควบคุมเรื่องราคา
เนาะ
แล้วก็มีแต่นักแล้วก็มีนักศึกษาฝึกงานคนทำงานส่วนน้อย
อืม
รวยเบิดหรือว่าชั่วโมงขายของ
เขาเลยขายถูก
ทางเฮาขายเบิดมือเบิดเว้นทางเฮา
เขาบอกว่าเขาอยู่มานี่สามสิบปีแล้ว
เนาะ
น่ากินได้หลายหลาย
ทางเฮาขายเบิดมือเบิดเว้นทางนี่ขายขายเช้าแล้วแล้วก็แล้วเลย
หมดแล้วเก็บเลย
หมดแล้วเก็บเลย ยังมื้อแลงเขาบ่มีแนวกิน ก๋วยเตี๋ยวเนาะหาเซเว่น
ไม่ทันเปิดดูก๋วยเตี๋ยว
ค่าวินมอไซค์สิว่าไปนี่สิว่าห้าบาทสิบบาท
อันนี้เบอร์วินก็มีอยู่ทาง มาคนใดลงค่ะ
อ๋อ
ครับรสชาติครับอยู่เนาะ
หัวเราตามแม่
หัวส้มตำ
เมียย่างไก่
เดี๋ยว ชิมตำหุงก่อน แต่มันครบเสาศูนย์แล้วตำได้กระแสบด้วย
แต่ลงไปข้างล่างก็เงียบนะวันหยุด
อืม
เขาเลยไม่ลงมา
แซ่บอันเลย
ทำมึงก็อยู่ในเก็บขวดนี่มึงกินแล้วมึงก็เก็บไว้ถ้าขายฮอดสองปีครึ่งยังเอาไปขายมันสิได้ยักบาท
โอ้ กินอิ่มแล้วบ่เลือก
อืม
อย่างนี้กินเยอะแถว
เมื่อยท้อง
หืม
เขาคือบ่แซ่บอีก
กินหอดผัวบ่
บ่กินหอดเฮ็ดหยัง
โดนไล่ออกจากบ้าน
ฟังใจกูมาตลอดเลย
ร้านก็ได้เนาะ
นักเรียนยังบ่ตื่นอยู่
เอามาก็กินเขาล้างหน้าแบ้งแบ้ง
อุ้ยโอ้ยโอ้ยตื่นเร็ว
เสร็จแล้วก็ไปล้างหน้าไปวันนี่มาเฮ็ดมาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันแล้ว
อัน
ซื้อของอีก
เมื่อ คนของมาอยู่น้ำหามาขายของเลย
ไปซื้อมาขายเบิ่งมือเว้นโอ้ขายบ่
ขายเบิดมือเว้นเว้นไม่ทันได้เงินบาทนี่ขายแต่ช่วงเช้าแล้วเศร้าเลยบัดนี้เขาเจ้า
ขายอันเดียวไปเลยยี่สิบสามสิบบาท
เออ
ขายแข่งกันเลย
มันก็
บ่เขาเจ้า ขายเศร้าแล้วเขาเจ้าก็เศร้า
น่าขายได้ยามเปิดเทอมนี่ล่ะ
มันยังปิดก็สิได้อยู่
ยามปิดเทอม <laughs> กลับบ้านเบิด
มันปิดเทอมเฮาก็ปิดนำนักเรียนแหละเนาะ
บ่ได้ถามเราเมื่อกี้เราเซาอยู่
แม่นบ่ตอนตอนที่เขามานะหมู่เนาะบ่ค่อยมีร้านกับข้าวเนาะ
เมื่อคืนนี่ตี้กูอยากกินข้าวว่าสัญญามาแล้วนะ
ตอนที่มาจองหอลูกหลานเงียบกริบ
อืม
อืม
ไทรอยด์ได้นี่ ยามาเลย เอาเผาคนพิการมานำเต็
แต่ตอนนี้ร้านอาหารตามสั่งเต็มเลย เปิด
หิวข้าวอยู่สั้นโทษๆกินได้ซ้ำในละกู
น่าอาน้ำให้เนี่ย
ผัดกะเพราแซ่บแซ่บอยู่จะเผ็ด
บ่แม่น
อ่านอะไรกัน
น้ำ น้ำมันจะ
โอเคไป อยู่เรื่อยไป
มันอยู่เอ่อ
บ่แบ่ง
น้ำหางได้น้ำครับเลย พวก
เขาอยู่ใส่น้องโจทย์เลยเนี่ย
อืม
ดอกเงินบ่
สุวินทวงศ์หนองจอกอืม
ย่างไปก็ได้ ข้ามทาง
มัน
เอาโยเขาเขาพูดเนี่ยทำงงเอาโย
เดี๋ยวไป ค่ะ
กินกูคือกินยาเลย
คือบ่แกะปลากระป๋องให้หลาน
กินโยปลากระป๋อง ไม่กิน เอาเยอะว่าปลากระป๋อง
หืม
ปลากระป๋องมา
อืม
สามสิบบาทจำกวง ก็ได้หลายเลยเนาะ
อ่ะย่านแต่บ่อิ่ม
แถวเฮาซ้ำห้าสิบ
ยี่สิบห้าบาทนะแปลกเว้ยถูกแห้งว่ะ
บ้านเฮาหาสิบหกสิบ
เนาะ
แต่เขาก็ทางทางห้าหกสิบบาทก็ใคร
บอกว่า ทั้งพวกหนูอ่ะห้าสิบบาทกูเด้
อืม
เราก็เลยว่า ขายแพงบ่ได้ ทั้งคุณมันเขตนิคมอุตสาหกรรมยังไงแต่อยู่นี่ขายบ่ได้แล้วบอก
อืม
ผู้รู้ว่าเขาเป็นที่เราเองหรือว่าเขาบ่ให้เกินนี่เขาก็บ่
บ่แล้วบอกว่าเราบ่ได้บ้านหมองนี่หันขายถือแล้วว่าใน ในมหาลัยเขาเขาให้ขายถือ
ถ้าหมูกระทะยังเขาเฮ็ดถือร้อยแปดสิบบาท
อืม ทางนี่เขาขายของถือแล้วว่าแต่มหาลัยเขาควบคุมเลยเขาบ่ให้ขายแพง
แต่ละแล้วว่าขายแพงกันเล็กน้อยนักศึกษาว่า
อืม อันนี้คันขายแพงเล็กน้อยก็บ่มีเงินเนาะ เล็กน้อยก็ได้
อืมก็ห้องเช่าเนี่ยห้องที่มันจะมาหกพันน่ะบ้านน้ำมาหม่องเฮาอยู่อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่สองพันแปดมีแอร์พร้อม
อืม เออบ้านห้องแปดมากว้าง
มีพัดลม
อืม มีตู้มีงานพอครับกลับมาแกะ
ของพัดลมพันแปด ตึกข้างเฮานี่
ก็มาหาหอมันหนาฮ้อนเด้ สงกรานต์มา หลายอยู่บ่ได้แท้ฮ้อนคัก
พากันมาหา นายเดียว
อืม แต่มันเห็นอยู่บอกมัน
กูเมื่อบ้านเนาะเมื่อหอ
ช่วงนั้นเขามาสงกรานต์หน้าฮ้อนเนาะ
ทำมาบ้าง
ฮ้อนคักอีหลีมาย่างหาหอ
ไปจอดรถไว้ที่ไหนงานหอ
ต้องขี่รถหาอยู่แต่เห็นหอใดก็จอดไว้หน้าหอก็ลงมาถามราคา
เพราะทัดไปอ่ะก็ อาหารมันอาหารแปดบาท อืมอันนี้อันนี้ใช้ก็อันนี้
สองพันแปด
อันนี้สองพันแปดนั่นสามพัน
อืมหนึ่งหาพัน
เขาจะมาคิดว่าค่าน้ำค่าไฟใช่มันต่างกัน
เอาอีกบ่ไม่จะหายใจ เอาบ่ไก่ หมูไม่กินไม่ได้ไม่กินแห้ง มันขาดรสชาติมันไม่กิน แต่สิอยู่ผู้เดียวมันก็เหงาหงอยแล้วบ่มีหมู่ หมู่เมื่อบ่เลยเงียบกิ๊บล่ะ นอนหายบ่จักเลย
อืม ในเหมือนกันหมู่ในห้องมันก็เยอะแยะ
ยันโทรหาผู้สาวพุ่นละปั๊บโดดละ
ผู้สาวเมื่อมื้อนี้
แต่มันกลับไปแล้วผู้สาวมันมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้ว
ผู้สาวมันเรียนแต่วันอาทิตย์ เรียนแล้วก็เมื่อ แล้วคืนนี้มันละ มันโทรมามันเบ้ากับมัน
มันสิแวะมานอนอยู่
มันให้ข่อยมาก็ขึ้นมามันแล้วมันก็คุยอีหยังมันแล้วว่า แค่นี้ก่อนนะที่รักเราเตรียมของไว้กลับบ้านพรุ่งนี้ต่อมันมา โอ้ที่รักเนาะตัว มาหามา
ลูกไผ่ <laughs> จบประวุฒิ
ลูกไผ่ หลานไผ่ตัว งามเด้อ
นี่ครับคลิปนี้ไปทำนี้เลยครับสวัสดีครับ